สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์มธรรมะหนึ่งนาทีคลิปนี้นะครับเสนอตอนทางรอดสำหรับผู้ป่วยเจ็บไข้ครับ ในเรื่องทางรอดสำหรับผู้ป่วยเจ็บไข้ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายภิกษุไข้ผู้มีกำลังน้อยรูปใด ไม่ละจากธรรมห้าอย่างเธอพึงหวังผลอันนี้ได้คือเธอจะทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบัน เข้าถึงแล้วแลอยู่ต่อการไม่นานเลย ทำห้าอย่างอะไรบ้างเล่า ห้าอย่างคือ หนึ่ง เป็นผู้พิจารณาเห็นความไม่งามในกายอยู่เป็นประจำ สอง เป็นผู้มีการกำหนดหมายความเป็นปฏิกูลสกปรกน่ารังเกียจในอาหารอยู่เป็นประจำ สาม เป็นผู้ที่มีการกำหนดหมายความไม่น่ายินดีในโลกทั้งปวงอยู่เป็นประจำ สี่ เป็นผู้ที่มีการกำหนดหมายความไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวงอยู่เป็นประจำ ห้า มีสติอันตนเข้าไปตั้งไว้ดีแล้วในกาย แล้วเห็นการเกิดดับในภายใน ภิกษุทั้งหลายภิกษุไข้ผู้มีกำลังน้อยรูปใด ไม่ละจากธรรมห้าอย่างเหล่านี้เธอพึงหวังผลอันนี้ได้คือเธอจะทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงแล้วแลอยู่ต่อการไม่นานเลย พึ่งตนพึ่งธรรมนำชีวิตออกจากทุกข์ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้และรับชมคลิปนี้สาธุครับ